ไม่มีเอ็มอาม่าก็เที่ยวได้ด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ในตลาดพลู
ทำไมต้องหมื่นเก้าอ่ะ
ก็เพราะว่าจากงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าถ้าการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราต้องเดิน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนั่นเองค่ะ
แล้วจะนับยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงนับด้วยการเดิน หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเนี่ยค่ะ นับด้วยนาฬิกาไปดูกันเลย โอเคนะคะทุกคนจากที่เราเดินมาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าเนี่ยเราก็มาถึงจุดหมายแรกของเราแล้ว ก็คือเป็นร้านโจ๊กของอาม่าแล้วก็เอ็มนั่นเองค่ะ คือที่นี่ไม่มีร้านโจ๊กอาม่านะคะ แต่ว่าเขาจะมีขายเป็นกระเพาะปลาแทนแล้วเราเห็นแล้วมันน่ากินมากเราก็เลยแบบเออมาลองกินกัน เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้เลยอะทุกคน น่ากินมาก อืม โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงซีนที่เอ็มเนี่ยวิ่งไปช่วยอาม่าขายโจ๊กนะคะเพราะว่าตื่นไม่ทัน ซึ่งร้านเนี่ยก็คือจุดมาอยู่ตรงแบบตรงข้ามกับร้านกระเพาะปลาที่เรากินเลยเนาะก็เรารู้สึกว่าซีนเนี้ยเขาน่าจะถ่ายจากข้างบนเพราะว่าแบบมันเป็นซีนแบบว่าถ่ายมุมสูงเนาะแต่ว่าเราน่าจะขึ้นไปถ่ายไม่ได้ก็ถ่ายตรงนี้แทนละกัน เดี๋ยวไปกินสุริยากาแฟต่อค่ะ เป็นร้านน้ำเนาะซึ่งอยู่ตรงเนี้ยมานานมากคืออยู่ตรงเนี้ยมาแบบจากที่ search อะคือไม่รู้ว่าจริงไหมนะแต่เขาเขียนว่าสุริยากาแฟร้อยปี ก็คือเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง ทุกคนเราก็มาถึงร้านสุริยากาแฟนะคะ แต่ว่าเป็นที่ตั้งใหม่นะก็คืออยู่แบบใต้ทางด่วนเลยว่าคือร้านเก่าเขาอะก็คือปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่า location อะไม่ไกลกันเลยก็คืออยู่ตรงนี้ ใครมาแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ อืมทุกคนมันอร่อยมากเลยอะคือแบบปกติอะเคยกินแต่ชาไทยใช่ปะที่มันเป็นสีส้มอะไม่เคยกินชาแบบนี้มาก่อนเลยอะแล้วพอกินแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยมากแบบคือมันหวานมันแบบมันพอดีกันแล้วแบบรู้สึกสีเนี้ยมันจะคือแบบสีมันจะอ่อนกว่าแล้วคือไม่รู้เหมือนกันว่าซีรอนมันคืออะไร
ช่วงสาระสามสิบวิอย่างแรกต้องอธิบายก่อนเลยว่าชาซีลอนเนี่ยมีที่มามาจากในสมัยยุคล่าอาณานิคมเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยเรียกประเทศศรีลังกาว่าซีลอน โดยชาที่ปลูกในพื้นที่แห่งนี้ เราจะเรียกกันว่าชาซีลอนนั่นเอง และในส่วนของสาเหตุทำไมถึงต้องเป็นตลาดพลูเพราะเมื่อก่อนที่นี่ครับเป็นที่ที่ปลูกพลูกันเยอะมากๆเลยครับซึ่งทำให้หลังจากนั้นต่อมาครับเราจึงเรียกที่นี่ว่าชุมชนตลาดพลูนั่นเองครับและสาเหตุที่ว่าทำไมสถานที่สำคัญหรือว่าย่านต่างๆของตลาดพลูถึงโดนรถไฟตัดผ่านนะครับเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าประเทศไทยได้เริ่มสร้างทางรถไฟครับในส่วนของตลาดพลูเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในเวลานั้นจึงถูกเลือกให้เป็นเส้นทางรถไฟสายใต้นั่นเอง
ทุกคนทิปอย่างหนึ่งนะก็คือถ้าแบบว่า มาตามรอยหลานมาเราไม่รู้ว่ามาถูกทางไหมอะให้สังเกตว่าแบบมีคนที่แต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าแบบมีคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาเดินแบบตามรอยไปที่ไหนอะคือเราตามไปที่นั่นเลยนะทุกคนเราเจอบ้านเพื่อนอาม่าแล้วก็คือเราเดินตรงมาจากสถานีรถไฟเลยนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลย เดินมาแบบตอนเนี้ยห้าพันเก้าแล้วก็คือแบบไม่ไกลเลยนะจากสถานีรถไฟสังเกตง่ายๆก็คือมันจะมีทางตรงเนี้ยเป็นทางข้ามไปอีกอีกฝั่งหนึ่งได้เลยใช่ นี่เจอแล้วบ้านเพื่อนอาม่า ทุกคนแล้วก็มาถึงซีนที่เราชอบมากเลยนะ คือเป็นซีนที่ในหนังอะก็คืออาม่ากับเอ็มมาเดินกลับบ้านด้วยกันแล้วถ้าคือถ้าใครได้ดูนะจะเห็นว่าฉากเนี้ยมันมีแบบซุ้มเฟื่องฟ้าที่สวยมาก แล้ววันนี้เราได้มาเห็นในตาตัวเองแล้ว ทุกคนไปดูกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันในตลาดพลูทำอะไรได้บ้าง ก็อยากให้คลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลือกสำหรับทุกคนนะว่าจริงๆการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบไปนวดอย่างเดียวหรือว่านึกถึงยาสมุนไพรอย่างเดียวนะคะ อยากให้ทุกคนนึกถึงว่าเออจริงๆการเดินท่องเที่ยวในชุมชนต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้เราสุขภาพดีได้เหมือนกัน ก็สำหรับการท่องเที่ยวเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตลาดพลูวันนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองมาเที่ยวตลาดพลูแล้วก็ไปท่องเที่ยวที่ที่ทุกคนสนใจได้เลยนะ ผ่านการเดินได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ